สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็หลังจากที่ให้ปุ๋ยทุเรียนแล้ว ก็จะมาให้ปุ๋ยลิ้นจี่ต่อนะครับ ผมก็จะปลูกลิ้นจี่ไว้2ต้น ปลูกไว้ที่สวนเนี่ยนะครับ ก็จะเหลือแค่ต้นเดียวนะครับคือต้นนี้ ส่วนอีกต้นหนึ่งโดนพายุพัด ขาดคอดินนะครับขาดคอดิน ล้มเลยนะครับพายุฤดูร้อนแรงมากปีที่แล้วนะครับ ปลูกมาได้ประมาณเม็ดกว่าๆแล้วนะครับ เป็นลิ้นจี่สายพันธุ์นพ.1นะครับ ที่โดนลมพัด ต้นนี้ก็จะเป็นลิ้นจี่สายพันธุ์จักรพรรดิ ปลูกจากกิ่งตอนนะครับ อายุ2 ปีกับอีกประมาณ 6-7 เดือนนะครับ เดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยก็จะเป็นปุ๋ยอะไรเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ ก็เป็นปุ๋ยตัวเดียวกัน กับที่ให้ทุเรียนนะครับ นี่ครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ ขี้ไก่อัดเม็ดนะครับเนี่ย ใส่ให้ทุกเดือนนะครับ ใส่ให้ทุกเดือนเลย ส่วนปุ๋ยอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นปุ๋ย เคมีนะครับปุ๋ยเคมีที่หว่านกระตุ้นให้นะครับ วันนี้ก็จะใช้เป็นปุ๋ย สูตรเสมอนะครับเนี่ย ปุ๋ยสูตรเสมอ หว่านกระตุ้นก็คือ หว่านเหมือนทุเรียนนะครับผมจะใช้สูตรเดียวกับทุเรียนเลย ห่างจากโคนต้นมานี่ประมาณ50 เซน ทรงพุ่มขนาดนี้นะครับ เคมีผมจะใช้อยู่ที่ประมาณ1กำมือกับอีกครึ่งหนึ่งนะครับวันนี้ หว่านโรย นะครับโรยมา1กำมือก็จะ อีกครึ่งหนึ่งก็จะมาตรงนี้พอดีนะครับหว่านกระจาย ห่างโคนต้นประมาณศอกหนึ่งนะครับ แต่ปุ๋ยอินทรีย์ ผมจะหว่านให้อยู่แล้วนะครับ ประมาณ 5-6 กำมือนะครับ 5-6 กำมือ หว่านเลยหว่านชิดโคนต้นแล้วก็กระจายใต้ทรงพุ่มนะครับเนี่ยจนถึงปลายทรงพุ่มตกเนี่ยนะครับหว่านเลย การปลูกต้นไม้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นอะไรนะครับ แม้กระทั่งลิ้นจี่ เราก็ควรจะยกโคกนะครับก็คือยกโคนต้นเนี่ยให้สูงกว่าดินเดิมนะครับยกขึ้นมา ถ้าเราไปปลูกเสมอพื้นนะครับ ปัญหาเกิดนะครับปัญหาเกิดแน่นอน เพราะว่าต้นไม้เนี่ยพอโตขึ้น ที่เราปลูกมาเนี่ยมันจะยุบลงเรื่อยๆดินมันอาจจะทรุดนะครับ เราก็พยายามยกขึ้นนะครับ ต้นนี้ผมก็ยกไว้สูงนะครับเนี่ยขนาดยกไว้เนี่ยมันยังทรุดเลยนะครับ แต่ก็ยังเป็นนูนอยู่นะครับเนี่ย ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าพื้นตรงนี้มันสูงอยู่แล้วนะครับมันจะต่ำลงไปทางนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะหว่านปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดเนี่ย ใช้ทุก1 เดือนนะครับตัวนี้ ส่วนปุ๋ยเคมีก็จะหว่านสลับไปนะครับ สลับกระตุ้นไป บางๆนะครับ อย่าหว่านเลยนะครับ 5-6 กำมือ เนี่ยใส่โคนต้นเลยนะครับ1แล้วนะครับ2ก็ ทั่ว นะครับ ทั่วเลยนะครับเนี่ย3เนี่ย3แล้วนะครับ เดี๋ยวไปใส่ฝั่งนี้3กำแล้ว นี่ครับ4กำ อีกกำหนึ่ง มันไม่มีปัญหานะครับสำหรับปุ๋ยอินทรีย์ไม่มีเค็มนะครับ เนี่ยเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ลิ้นจี่ ปีนี้ก็ต้องลุ้นดอกอีก1 ปีนะครับปีที่แล้วได้กิน2 ลูก เป็นปีแรกที่ติดดอกนะครับปีที่แล้ว ลิ้นจี่2 ปีกว่าๆนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องแกะถุง ปุ๋ยเคมีนะครับ ตัวนี้นะครับ ที่เป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ เดี๋ยวผมต้องแกะถุงนะครับมันอาจจะแกะยากนิดนึงต้องใช้2 มือนะครับมือหนึ่งก็ถือกล้อง ถ้าให้ปุ๋ยเคมีแล้วนะครับ ก็ให้น้ำตามนะครับให้น้ำตามเลย ผมยังใช้สายยางรถอยู่นะครับต้นนี้มันมีอยู่ต้นเดียวนะครับก็ลากสายยางมาฉีด ให้ชุ่ม ถ้าใส่ปุ๋ยอินทรีย์ผมก็ให้น้ำตามเหมือนกันนะครับ เพราะว่าปุ๋ยอินทรีย์ตัวนี้ มันจะมีไตรโคเดอร์มาอยู่ในตัวนะครับ ผมจะรดน้ำให้ชุ่ม ก็คือรดน้ำพรมไว้ให้มีความชุ่มว่างั้นนะครับ ให้มีความชุ่มอยู่ในเม็ดปุ๋ย มันจะมีเชื้อไตรโคเดอร์มาอยู่ในตัวนะครับ ก็เวลาเราให้น้ำมันก็จะไม่ทำให้เม็ดปุ๋ยมันแห้งนะครับ มันจะชุ่มแล้วก็หล่นลงไปที่พื้นดินนะครับมันจะฝังลงไปในพื้นดิน ไตรโคเดอร์มามันก็จะทำงานนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาให้ปุ๋ย ลิ้นจี่ สายพันธุ์จักรพรรดิต้นนี้นะครับ เหลืออยู่ต้นเดียว นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชม เดี๋ยวต้องมาแต่งกิ่งเพิ่มนะครับ กิ่งข้างในมันทึบอยู่ครับผม ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ